ครับสวัสดีครับผมวันนี้ศูนย์แบ่งต่อนะครับ วันนี้เราจัดกิจกรรมร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดนนท์นะครับจัดกิจกรรมอะไรจัดตลาดนัดการศึกษาและอาชีพครับพรุ่งนี้ครับสำหรับเด็ก ที่อยู่นอกระบบเด็กเสี่ยงหลุดจากระบบเด็กตกหล่นทั้งหมดมางานพรุ่งนี้ได้เลยนะครับมีอาชีพให้เลือก มีรูปแบบการศึกษาให้เลือกน้องๆชอบแบบไหนเรียนแบบนั้นเลือกแบบนั้นพรุ่งนี้ฟรีทุกงานนอกจากนั้นนะครับถ้าน้องมาเลือกระบบการศึกษาที่เหมาะกับตัวเองแล้วนะครับ ทางกระจกเงา เราเอาของมาแจกด้วยมีเริ่มจากหนังสือครับจากโครงการอ่านข้างชาตินะครับ นี่ครับหนังสือมากมายเลยนะครับ พรุ่งนี้น้องๆมาเลือกได้นะครับ เลือกฟรีนะครับหลังร่วมงานนะครับนี่ยังไม่ได้เติมนะครับเดี๋ยวมีของเติมอีกนะครับ อุปกรณ์การเรียน สมุด ของเล่น เยอะแยะมากมาย นะครับพรุ่งนี้น้องๆนะครับ มาร่วมงานกันครับที่โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์นะครับ โดมที่เป็นสีส้มๆอยู่ข้างในติดโรงอาหารนะครับพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม เอ้าลืมครับเพิ่มเติม ลืมไปเลยพรุ่งนี้หน่วยงานไหนที่มีเด็กตกหล่นเด็กนอกระบบเด็กที่เสี่ยงหลุดจากระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือหน่วยงานเชิงสงเคราะห์ทั้งหลาย ผู้นำชุมชนอสม คนในพื้นที่มีเด็กแบบนี้ชวนกันมาให้หมดครับพรุ่งนี้ เจอกันแน่นอนที่สำคัญพรุ่งนี้ศึกษาธิการจังหวัดนะครับเลี้ยงข้าวกลางวันกับขนมฟรีทุกคนครับ ไปเจอกันครับ